สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การกลับมาของเวทีการแข่งขันร้องเพลงที่ยิ่งใหญ่ที่สุด The Star ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 จากผู้เข้าแข่งขันทั่วประเทศที่ต่างเดินทางเข้ามาคว้าฝันด้วยจิตใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความหวัง ผ่านการคัดเลือกรอบแรกสุดเข้มข้นที่มีทั้งสมหวังและผิดหวัง จนเราได้ผู้ที่ได้ไปต่อมาทั้งสิ้น 26 คนที่มีเอกลักษณ์และมีศักยภาพเพื่อเข้าสู่การแข่งขันรอบคัดเลือกรอบที่ 2การรวมตัวของสุดยอดฝีมือทั้ง 26 คนณเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ในครั้งนี้จะเป็นการพิสูจน์ว่าใครคือผู้ที่เหมาะสมที่จะสามารถก้าวผ่านประตูอีกหนึ่งบาน ประตูของการแข่งขันสู่รอบคัดเลือก 8 คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวปี 12 สวัสดีครับ ผมแฟรงค์บักชนครับ
ผมตั้มวราวุธครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว จากการแข่งขันอันเข้มข้นนะฮะตอนนี้เราได้ผู้แข่งขันจากทั่วประเทศมาแล้ว ตอนนี้อยู่กับเรา 26 คนสุดท้ายครับผม
ถูกต้องครับ
วันนี้ถือเป็นวันที่น่าตื่นเต้นอีกวันหนึ่งครับ ที่ท่านผู้ชมทางบ้านที่ชมผ่านทางจอช่องวัน 31 รวมทั้งท่านผู้ชมในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แห่งนี้ จะได้พบกับคนที่มีความฝันมาทำตามความฝันต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศนับล้านครับ
ครับผมและตอนนี้
ครับผม
26 คนสุดท้ายของเราอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่แฟรงค์ขอเสียงปรบมือให้ครับ
ขอเสียง ปรบมือให้ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยฮะ
ครับผมทั้ง 26 คนนะฮะจะต้องพบกับการคัดเลือกในรอบที่
ฮะ
2 ซึ่งผู้ที่ได้ไปต่อในรอบนี้จะมีโอกาสเข้าไปทำการคัดเลือกเพื่อหา 8 คนสุดท้ายของเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาว และคนที่จะมามอบคำตัดสินให้พวกเขาทั้ง 26 คนก็อยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการทั้ง 3 ท่าน คุณอ๊อฟปองศักดิ์พิลุเกตเมธินีและป๋าเต็ดยุทธนา สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับสวัสดีครั บ ผมอยากให้โฟกัสที่คนตรงกลางครับผม
ทำไมฮะ
เป็นกรรมการที่ตัดสินด้วยรูขุมขน <laughs> คือ
ใช่ใช่
นางต้องฟังแล้วดูใครที่ทำให้นางขนลุกได้นางจะถือว่าโอเค
ใช่
พี่ลูกเกดพร้อมจะขนลุกเลยยังครับวันนี้
พร้อมที่สุดแล้วค่ะ มาเล
มา
ย
ดูซิว่า
เลย
26 คนนี้ใครจะทำให้พี่ลูกเกดขนลุกไปทั้งตัว
พี่ออฟครับ เตรียมตัวขนลุกหรือยัง
เตรียมตัวลุกเรียบร้อยแล้ว
อะไรครับ
อะไรลุกฮะ
ขนลุกขนลุก
ขนล
อ๋อขนุลุกขนลุกนะครับปาเต้จะขนลุกกับเขาด้วยไหมครับผม
ก
ผมเน้นบทบาทการเป็นกรรมการห้ามทับระหว่างสองคนนี้มากกว่า
ห้ามทับสองคน
ดูจะมีความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกันตลอดเวลา
ครับ
ครับผมวันนี้26คนจะต้องเจอกับอะไรบ้างครับผม
โอ้โหวันนี้นะครับผมต้องบอกคุณผู้ชมว่าหลังจากที่ผู้เข้าแข่งขันร้องเพลงจบแล้ว
ครับผม
ก็จะได้คำแนะนำจากคณะกรรมการและจากนั้นผู้เข้าแข่งขันก็จะทราบผลทันที
ครับผม
โดยนะฮะผู้ที่จะได้ไปต่อจะต้องได้คะแนนเสียงจากคณะกรรมการตั้งแต่2ใน3ขึ้นไป คุณจึงจะได้ไปต่อและเข้าสู่รอบคัดเลือก8คนสุดท้ายครับ
และก่อนหน้าที่ผู้แข่งขันทั้ง 26 คนจะมาทำการแข่งขันในรอบนี้พวกเขาได้มาอยู่ร่วมกันเป็นเวลาถึง 5 วันเพื่อทำการฝึกซ้อมเพลงที่จะใช้ในการแข่งขัน
หนูอยู่ญี่ปุ่น ก็เลยแบบแล้วอีพี่โตชิไงบอกว่า <laughs> พี่โตชิบอกว่าอย่าลืมของฝากแล้วก็เน้นย้ำเรื่องของฝากของฝากของฝากถ้าซื้อมาให้เขาคนเดียวก็จะน่าเกลียดใช่ไหมคะเพราะว่าทุกคนก็เหมาะสมที่จะได้รับมันไป
พี่เจนนี่ยังไม่ได้ พี่นี่ก็ยังไม่ได้
ทั้งฝึกทักษะในการร้องเพลง
คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ฝึกทักษะในการเต้น
ให้มันเข้ากับเนื้อเพลง รู้สึก กินใจเหลือเกิน มันจะน่าดูกว่า 1 2 ไป 3 4 5
และฝึกทักษะการแสดงบนเวที
การ perform ของหนู นะครับว่ามันออกมาแล้วพลังมันจะส่งมาถึงคนแล้วมันทำให้คนแบบโหมีความสุขกับโชว์ของเราได้มากขนาดไหนนะครับ
นั่นจึงทำให้ทั้ง 26 คนต่างได้รับการฝึกฝนอย่างเต็มที่เพื่อการแข่งขันในรอบชี้ชะตาว่าใครที่จะมีโอกาสเข้าสู่การแข่งขันในรอบคัดเลือก 8 คนสุดท้าย เอาละครับตอนนี้ผู้แข่งขันท่านแรกพร้อมเรียบร้อยแล้วครับผม
ตื่นเต้นแทนครับคุณผู้ชม
เขาคนนี้พร้อมที่จะมายืนอยู่ตรงนี้ต่อหน้าคณะกรรมการทั้ง3ท่านต่อหน้าคนมีฝันอีก25คนต่อหน้าท่านผู้ชมที่ชมอยู่ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์แห่งนี้และต่อหน้าคุณผู้ชมนับล้านที่ชมผ่านทางจอช่องวัน 31 อยู่ณขณะนี้
ก่อนให้กำลังใจกันก่อนเป็นไงตอนนี้ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นครับผม
ตื่นเต้นนิดเดียวเองเหรอแสดงว่าเราพร้อมมาก
ครับ
เราได้เคยมีโอกาสซ้อมกับ ทีมคุณครูบ้างไหม
ซ้อมครับผม ได้อะไรหลายๆอย่าง มากเลยครับทั้งเพื่อนทั้งการทำงาน กับคนหมู่มาก
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับผู้แข่งขันคนแรกครับ แม็กพงษ์พัฒน์ในเพลงอยากหยุดเวลาครับ
ฉันเริ่มจะใจหาย มือมองฟ้าไกล ฟ้าไกลจะรุ่งสางเริ่มมีแสงรำไร รู้ว่าไกลเวลา จากกันแสนไกล หัวใจเริ่มสลายแต่จะทำเช่นไร อยากจะ ร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากัน อยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนจากกัน ก็สิ่งที่ใจรู้ดี ฉันเองไม่เคยมีใคร ที่รักได้อย่างนี้เช่นเธอ รักอยู่เต็มดวงใจ อยากจะ ร้องไห้ อยากให้เวลาเดินช้าๆขอเวลา สักหน่อย อยากมองหน้ากันอยากหยุดวันเวลานี้ไว้ นานเท่านานก่อนเธอต้องไป
ลองฟังคณะกรรมการดีกว่า ว่าคณะกรรมการจะว่ายังไงบ้าง
เป็นไงตื่นเต้นไหม
พอได้ร้องแล้วก็ผ่อนมากขึ้น
ผ่อนคลายมากขึ้นนะแต่ไม่รู้ว่าเมื่อได้ฟังคำแนะนำจากกรรมการทั้ง3ท่านจะผ่อนคลายต่อได้หรือเปล่านะฮะ
ครับ
ครับผมเอาละครับผมท่านแรกครับผม เชิญพี่ลูกเกดครับ
ค่ะ ก็ อยากจะบอกว่า สำหรับการแสดงครั้งนี้ performance ครั้งนี้เนี่ยสำหรับเกดเนี่ยมันรู้สึกว่า มันไม่ได้ทำให้รู้สึกมันไม่ได้รู้สึกว่า มันธรรมชาติอะ มันดูเหมือนว่าทุกอย่างมันถูก ซ้อมมาหมดทุก blocking ทุก step ทุก คำที่เราร้องออกไปอะมัน ดูแล้วค่อนข้างอึดอัดนิดหน่อยอะนะคะมันไม่ได้ feel ว่ามันธรรมชาติค่ะ
แต่พี่ดันเห็นตรงข้ามกับพี่เกดว่ะ คือสิ่งที่พี่รู้สึกคือมันมีความธรรมชาติอยู่สูงมากกับการโชว์เมื่อสักครู่นี้แต่เพียงแต่ว่าธรรมชาติของเรามันยังไม่แข็งแรงพอเหมือนกับคราวที่แล้วที่เราเจอกันครั้งแรกคือพี่บอกเลยว่า คือเสียงของแม็กอะมันสูงแล้วมันก็แบบมันแหลมแหลมอะแล้วพี่ก็แค่รู้สึกว่าพอการที่เรามาเปลี่ยน แนวอะโดยการที่ร้องแบบเนี้ยหรือว่าเปลี่ยนเมโลดี้การพลิกไปพลิกมา บางทีมันไม่แข็งแรง
มันมี ความสับสนอยู่ในระดับหนึ่งนะฮะความจริงขึ้นต้นมาดีเลยนะฮะขึ้นต้นมาน่าสนใจเลยกำลังจูงเราไปสู่คือเราก็จะเริ่มคาดหวังแล้วว่าวันนี้แม็กเตรียมตัวมาดีนะฮะแต่คราวนี้พอดูไปเนี่ยมันเกิดความสับสนภาพลักษณ์ของแม็กวันนี้มาเป็นร็อกเกอร์แต่เป็นร็อกเกอร์เฉพาะชุด หน้าตานี่ยังดูเป็นหนุ่ม เกาหลีอยู่ แล้วก็ในรอบนี้มันเหมือนกับ คุณเลือกได้เพลงเดียว แล้วมันเป็นเพลง วัดกันเลยนะครับดังนั้นเนี่ย แม้แต่เพลงที่เลือกนี่ก็สำคัญมากว่าเราเลือกได้ถูกต้องหรือเปล่า
นั่นคือคำแนะนำจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านนะฮะ พร้อมหรือยังครับที่จะรับคำตัดสิน
พร้อมครับผม
ท่านแรกครับที่จะลงคะแนนตัดสิน ขอเชิญพี่ลูกเกดครับถ้าพร้อมแล้ว เชิญพี่ลูกเกด ลงคะแนนครับ ไม่ให้ไปต่อครับ นั่นหมายความว่าถ้าคณะกรรมการอีก2ท่านที่เหลือ ไม่ให้คุณได้ไปต่ออีกแค่คนเดียวเท่านั้น คุณจะต้องจบการแข่งขันบนเวทีแห่งดวงดาวนี้ลงไปนะครับ ท่านที่2ครับ ผมขอคะแนนจากคุณอ๊อฟปองศักดิ์ถ้าพร้อมแล้ว
คือเกลียดอารมณ์นี้มากเลยอะเอาจริงๆคือแบบฉันต้องเป็นคนชี้ชะตาเขาใช่ไหมเนี่ย
ขอเชิญพี่ออฟ ลงคะแนนครับ เสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อขอดูคะแนนจากประเทศครับ ขอเสียงปรบมือให้กับแม็กครับ
ขอบคุณครับ เสียใจครับผม ครับเสียใจแล้วก็ ต้องทำให้ดีกว่านี้ครับแล้ว ผมจะกลับมาอีก ผมได้อะไรจาก การเก็บตัวเยอะมากได้มิตรภาพได้ อะไรหลายๆอย่างคือผมขอให้เพื่อนๆนะครับทำให้เต็มที่ไม่ต้องไปตื่นเต้นกับมันคิดว่า ร้องให้เพื่อนฟัง นะครับก็ขอให้ผ่านเข้ารอบนะครับแล้วก็เป็นตัวแทนผมด้วยนะครับสู้ๆครับ
ให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า
เหมือนกับว่าเพลงมันคีย์หนึ่งแล้วก็น้องร้องอีกคีย์หนึ่งหรือเปล่าคะ
ส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ
พี่ไม่ชอบ ท่าทางการ แสดงออกบนเวทีเลย
สนับสนุนโดย Clean and Clear Foaming Facial Wash ควบคุมความมันนาน 8 ชั่วโมง สุภาลัยคือบ้านที่ดี โทร 1720 BLL คุณภาพเยี่ยม มาถึงผู้แข่งขันคนต่อไปครับนี่คืออีกหนึ่งหนุ่มนะฮะซึ่ง หวังจะใช้เวทีเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวเป็นบันไดสู่การเปลี่ยนชีวิตครอบครัวให้เข้มแข็งขึ้นให้แข็งแกร่งขึ้นวันนี้เราจะได้เห็นเขาคนนี้สู้ต่อหน้าคนไทยทั้งประเทศ
คือจริงๆแล้วอะความฝันสูงสุดก็คืออยากให้คุณพ่อคุณแม่สบายนะครับมีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยฮะแม่เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไป พ่อขับแท็กซี่ครับ คือเมื่อก่อนบ้านผมก็ค่อนข้างมีเงินนะฮะแต่ว่าพ่อเขาล้มละลาย พ่อเป็นพ่อที่ดีมาก เป็นพ่อที่ไม่เคยปล่อยให้ครอบครัวลำบากเลยครับถึงเราจะไม่ได้มีเงินแต่เขาก็ไม่เคยปล่อยให้เราลำบาก ผมอยากที่จะเข้าแปด คือเราก็อยากทำให้เขาสบายนะพี่เราก็บอกเขาว่าเออทนอีกหน่อยทนอีกหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หายใจลึกๆแล้ว พ่นลมหายใจออกแรงๆก่อน
ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญพบกับแม็กฮิรันในเพลงมีหัวใจแต่ไม่อยากรักครับ
นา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  จาดิดาจาดิดาจาดิดาดาดิดา ก็เพราะเคยแต่เจอคนใจร้ายใจร้ายสุดท้ายใจก็เลยไม่อยากรักก็เลยต้องพักใจเอาไว้ไม่รักใครต่อใครมันยังซ่อมใจไม่เสร็จเลยสักทีไม่รู้เธอจะหาว่ายิงไหมอยากรู้ไม่รู้เธอเข้าใจฉันบ้างไหม I want to know เธอโกรธฉันไหมที่ฉันเป็นแบบนี้อย่างนี้ สมใจอยู่เสมอก็มันเจ็บไม่หายแต่มันก็ทำไม่ได้ก็ไม่รู้ว่าตัวฉันเป็นอะไร ก็เริ่มจะชินนะ ก็แบบว่าได้อยู่ นานไปก็เริ่มจะห่วงความโสดเขาแล้วมันยังไม่พร้อมที่จะรักที่จะรักมันอยากพักมันยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมจะรักใคร ขอเวลาหน่อยวันพรุ่งนี้ ยังไม่สายที่จะรักที่จะรัก
ตอนนี้แม็กคงตื่นเต้นมากครับผมอาจจะมีการร้องเพี้ยนสักเล็กน้อยครับคุณผู้ชม
ที่จะคบมันอยากลบเรื่องในวันนั้นยังไม่พร้อมจะคบใคร ถ้าเธอมีใจ รอได้ไหม อีกไม่นานจะเปิดใจให้ความรักเหมือนเดิมเธอรอฉันได้หรือเปล่า เธอรอได้ไหม โอ้โอ้ โอ้โอ้ โอ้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  เธอรอได้ไหมเธอ
แม็กฮิรันครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ ยิ้มน่ารักอ่ะ แบบอารมณ์ดีอ่ะแล้ว step แบบน่ารักอ่ะแต่ว่า เดี๋ยวเกดต้องถามนะคะเพราะ คือเกดก็ไม่ได้เป็นนักร้องแล้วก็เกดก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวต้องถามอีกสองท่านนะคะว่าเหมือนกับว่าเพลงมันคีย์หนึ่งแล้วก็น้องร้องอีกคีย์หนึ่งหรือเปล่าคะ
จะเรียกอย่างนั้นก็ได้ยกเว้นว่าน้องเขาพยายามจะทำให้เพลงนี้กลายเป็นเพลงแจ๊สอยู่
มีโน้ตแจ๊สอยู่เยอะมากเลย
เดี๋ยวนะก่อนอื่นเลยเนี่ยรู้ตัวเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ครับ แต่ผมก็พยายามสนุกไปกับเพลงครับไม่ให้
เยี่ยม
ไม่แต่
ไม่ให้
สนุกอ่ะ
ใช่ครับ
แต่ก็สนุกอ่ะ
ไม่ให้ความผิดอันนั้นมันแบบทำร้ายผมอะไรอย่างเงี้ยครับ
น่ารักอ่ะชอบ
แต่เดี๋ยวพูดออกมาให้ชัดๆเลยดีกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ผมร้องเพี้ยนครับ
น่ารักจังเลยอ่ะ
เอาล่ะด้วยลีลาที่น่ารัก แต่ เพี้ยนขนาดนี้เราต้องมาฟังคำตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านแล้วครับ ท่านแรกครับผมขอดูคะแนนจากพี่ลูกเกดครับถ้าพร้อมแล้วขอเชิญ ลงคะแนนครับ
น่ารักอ่ะแต่ว่า
พี่ลูกเกดไม่ให้ไปต่อครับ ท่านที่สองครับ ปาเต้ครับ
เกลียดข้างหลังเหมือนกันนะบางทีอะ คือจะได้ยินเสียงตลอดน่ารักก็น่ารัก ฮัลโหลน่ารักกินไม่ได้ลูก
ถ้าปาเต้พร้อมแล้วขอเชิญ ลงคะแนนครับ คุณไม่ได้ไปต่อครับขอดูคะแนนของพี่ออฟปองศักดิ์ครับผม ไม่ได้ไปต่อครับผมเสียใจด้วยครับคุณไม่ได้ไปต่อครับ เป็นผู้แข่งขันคนแรก ที่ทำร้ายเราด้วยเสียงร้อง และ entertain เราด้วยความสนุกสนานผมขอเสียงปรบมือให้แม็กฮะ อะไรนะคุณพ่อ
สู้ต่อ ครับเพราะเดอะสตาร์มีความหวังของเด็ก ที่มีอนาคต ที่ปีหน้าสู้ต่อ
คุณแม่ครับ คุณแม่ครับอยากอะไรบอกอะไรกับลูกชายบ้างครับ
ก็ภูมิใจในตัวเขานะคะ ถึงไม่ได้ไปต่อไม่เป็นไรชีวิตต้องดำเนินต่อไป
ความพยายาม ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น ครับ
ก็สู้ต่อครับรักคุณพ่อคุณแม่มากรักที่สุด ก็น่าจะครอบคลุมที่สุดแหละคำว่ารัก
ผู้แข่งขันคนต่อไปครับ เธอคนนี้อาจจะไม่ได้มีแต้มต่อในเรื่องของรูปร่างหน้าตาสักเท่าไหร่นัก แต่ด้วยจุดนี้เองครับทำให้เธอคนนี้ ทุ่มเทอย่างเต็มที่ สำหรับการร้องเพลงในวันนี้
สำหรับหนูเองอะ หนูไม่วอรี่ หนูมีเสียง มาทดแทน คิดว่ารายการน่าจะเปิดโอกาส ให้สำหรับคนทุกๆคนทุกๆประเภท
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ใครมาเชียร์
ไม่มี
มาคนเดียวเลย แต่เราต้องดึงทุกๆคนให้มาเชียร์ด้วยพลังเสียงของเราให้ได้ วันนี้เป็นกำลังใจให้เรื่องหน้าตาเราไม่สนเนาะ ชมครับ เอาใจผู้หญิงคนนี้เชียร์ผู้หญิงคนนี้เอาใจช่วยเขา Evening มาในเพลงองศาเดียวครับ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ เป็นไงมั่งคะ
วันนี้ดูแบบแซ่บสวยขึ้นนะ
จากคราวที่แล้ว
คราวที่แล้วนี่คือแบบ
มายังธรรมดาอยู่
บ้าน
อ๋อเหรอ
ง่ายๆ เออมาแบบบ้านๆนิดนึง
แต่นี่ไม่บ้านแล้วนะ
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ครับ
ทำอะไรใจยังอึดอัดมองที่เธอเธอมองที่อื่น อย่างนั้น เป็นคนหนึ่งที่ยังแอบมองดูเธอและคอยตะเก็บ รอยยิ้ม ห่างจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้ แค่เอียวตามองแต่ฉัน
คุณผู้ชมร้องดีมา
เอง
ก
ก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่สายตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉัน ไม่เคยอยู่ไกลจากสายตา ห่างจากเธอแค่นี้ องศาเดียวจริงๆห่างแค่นี้ แค่เอียวตามองแต่ฉันเองก็หมด ทาง ที่จะทำให้เธอรับรู้ เพียงสายตาของเธอ อยากให้เธอหันมองส่งใจเรียกร้
องให้ฟ้องถึงความในใจ แค่เศษตาก็พอ แค่ให้เธอสนใจ ให้รู้ไว้ว่าฉันไม่เคย อยู่ไกลจากสายตา เพียงเศษตาของเธอ แค่เศษตาก็พอ ค่ะ
อีฟนิ่งลลิตาครับ เอาล่ะตอนนี้ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่แล้วพอใจกับผลงานตัวเองไหมครับ
พอใจค่ะ
โอเคถ้าพอใจแล้วก็น่าจะยิ้มได้นะ
ค่ะ
ขอเชิญกรรมการทั้ง3ท่านครับ
ทำไม
สิ่ง
ทำไม
ให้คนแก่ก่อน
อะไรนะคะ
อ๋องั้นป๋าเต็ดเริ่มงั้นป๋าเต็ดเริ่มเลยครับผม
พูดดีๆพูดใหม่ก็ได้นะคะคุณน้อง
ให้ผู้หญิงก่อนอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ทำไมถึงคิดว่าตัวเองไม่สวย
ค่ะเพราะว่าเมื่อตอนเด็กๆอะค่ะก็เหมือนเราไว้ใจเพื่อน ที่อยากจะฝากว่าเรามีความฝันอะไรเราบอกเพื่อนไป แล้วเพื่อนก็บอกกลับมาว่าเป็นไม่ได้หรอกนักร้องอะหน้าตาแบบนี้หุ่นแบบนี้แล้วตอนนั้นหนูก็ตัดสินใจว่าจะเลิกร้องเพลงเลย
พี่ว่าน้องน่าจะเลิกคบกับมันก่อนนะ
ถูกต้อง
เลิกคบกับมันอย่างแรกเลย
ใครบอกว่าการเป็นนักร้องต้องสวย จะบอกให้ร้องเพลงเสียงดีแบบนี้นะไม่ต้องสวยก็ได้ค่ะ เลิศอยู่แล้ว
ขอบคุณค่ะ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 
โอ้โหนี่แหละที่บอกว่าทำให้ขนลุกคือแบบนี้เมื่อกี้ขนลุกโอ้โหแบบ ต้องอย่างนี้เลยอะค่ะ
เอางี้ที่พูดถึงเรื่องของการร้อง
ค่ะ
สิ่งที่พี่ชอบก็คือ วิธีการ แล้วเป็นนักร้อง ที่พี่พูดตรงว่าไมค์รักกับลำโพงรัก คุณอยู่บนเวทีใหญ่ๆแล้วมีฮอลกว้างๆมีฮอลใหญ่แล้วคุณสามารถเอาอยู่แล้วลำโพงโคตรรักเสียงคุณเลยอะเอาจริงๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พี่ไม่ชอบ
ค่ะ
ท่าทางการแสดงออกบนเวทีเลยอะครับพี่รู้สึกว่า มันมากเกินไป
ค่ะ
คือเราไม่จำเป็นต้องแสดงออกกับเหมือนคิดท่าให้กับทุกเนื้อร้องอะมันไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้น
อืม
โดยเฉพาะเนื้อร้องเพลงนี้จริงๆมันว่าด้วยเรื่อง
ค่ะ
คนขี้อายที่รู้สึกว่าแหมถ้าเขาหันมามองสักนิดเดียวฉันก็มีความสุขแล้วแต่แบบท่าทางแสดงออกมันไม่ใช่คนขี้อายเลยอะ มันแบบ มันเรียกร้องให้เขาหันมาเหลือเกินมันไม่ใช่แค่องศาเดียวอะมันเรียกร้องให้หันมา90องศาเลยนะครับ
ค่ะ
เอาละครับผมตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับที่คุณจะได้รับคำตัดสินจากคณะกรรมการทั้ง3ท่านคำตัดสินนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณได้ตลอดกาลท่านแรกปาเต้ขอเชิญ ลงคะแนนครับ คุณได้ไปต่อท่านแรกครับให้คุณได้ไปต่อครับ ถ้ามีดาวสีเขียวอีกดวงเดียว คุณ จะได้ไปต่อบนเวทีที่คุณใฝ่ฝันคะแนนที่2จากคุณลูกเกดเมธินี ถ้าดาวดวงนี้ เป็นดวงดาวสีเขียว คุณจะได้ไปต่อและมีโอกาสได้ทำตามความฝันของคุณบนเวทีนี้ต่อไปแต่ถ้าเป็นดาวสีแดงต้องฟังคำตัดสินจากคุณอ๊อฟปองศักดิ์เป็นคนสุดท้ายและคุณลูกเกดเมธินี ตัดสิน ให้คุณ ได้ไปต่อ โอ้ พี่อ๊อฟครับขอดูคะแนนครับ คุณได้ไปต่อครับ
ขอบคุณ ขอบคุณพี่ออฟขอบคุณพี่ลูกเกดขอบคุณป๋าเต็ดมากค่ะแบบมันเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็มีค่าในชีวิตหนูมากค่ะหนูจะทำมันให้ดีต่อไป สิ่งที่ไม่ดีหนูจะแก้ไขแล้วก็สิ่งที่ดีหนูจะทำให้มันดียิ่งขึ้นค่ะ
ยินดีด้วยครับคุณได้ไปต่อครับผม
คนอย่างฉันถูกโยนทิ้งขว้าง
พี่รู้สึกผิดหวังจังเลยวันนี้
เรารู้เลยว่าป่วยอยู่อะ คือมันมีความแบบมันมีความแห้งของเสียงอยู่อะ